สวัสดีครับผม วันนี้มาบ้านอีกแล้วครับผม มาเห็นผึ้งมิ้ม เห็นมิ้มครับผมนี่ รังใหญ่เลยครับผม แต่อยู่นานแล้วครับผมรังนี่ที่ผมเห็นนี่ จับได้ประมาณเกือบเป็นเดือน กว่าครับผมนี่ ก็ลองดูว่า ผมว่ามันล่างอยู่แล้วครับ แต่ลองดูหัวหน้าครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปตัดดูครับผม มันจะมีหัวหน้าไหม เดี๋ยวไปติดตามชมครับผม นี่ครับผมรังมัน รังใหญ่เลย
ไร
ฮะ เอาผึ้งดิ
นู่น ทั้ง
เผื่อมีน้ำ แมวล้างแล้วเอาน้ำมัน
หลังครัวยายเหรอ ยายคนนี้
โอ้ย
คนไม่เอา
เดี๋ยวขอหยัดตัดครับผม
คนนี้ยิก
นี่ครับผม โอ้โหยังใหญ่เลยครับผม เอาครับผม ลำแล้วลำแล้ว
ลงมา ชุดยา
นี่ครับผมอุ้ย นี่ครับผู้ช่วยผมนี่มือ
ไป ช่าง
หัวหน้าปิดตาอย่างดีเลยครับผม เขย่าออก
ไป ขยาวแล้ว
เฮ้ยนี่ครับผม ดูว่าหัวหน้า ว้าว ผึ้งเริ่ม ผึ้งเกาะอยู่นานแต่ว่าทำห้องน้ำเยอะเลยครับผม
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย เขย่าทำอะไร
ไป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 
ไป ลังก็ได้เอ้า เฮ้ย ตกหมดเลยครับ
อย่า
เฮ้ยลังก็ได้กินนั่นน่ะ
ไม่ได้เราแมวเลยคุณ
ฮะ
ล่างแล้ว
ได้ไหม
ล่างแล้ว
โอ้ได้เลยเดี๋ยวไทยกินย่างได้
ไป
นี่จะหอยไว้นี่ เอาไว้เอาคืนไหมหรอ
มันล่างมันหนีเรา มันไม่ออกหรอกมันไม่ออกหรอกเอ้า
ไม่มีดอก นี่ครับผม
เท่านี้โอ้ มันนานแล้ว ล้างมันไม่
หัวน้ำครับผม
นั่น
ปิดตา
เอ้า
เล็มเลยนี่ครับ ถือไงเรา ไป
ยังจริง
เดี๋ยวมีอีกรังครับผม เดี๋ยวไปดูกันอีกรังหนึ่งครับอันนี้เอาไว้กันครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกรังครับผม มาถึงแล้วครับผม ไหนน้อมะนาวโอน น่าจะเป็นทางหลังนี่ครับผม พอบอกว่าใหญ่มาก ใหญ่สำไหนน่ะ ไหนน่ะหลังมัน ต้นมะนาว นี่แหละครับผมต้นมะนาว โอ้ นู่นครับเห็นแล้ว ใหญ่จริงครับผม ดำขี้เมงเลย แล้วผมจะเอายังไงล่ะทีนี้ ทางนี้ไม่เห็นด้วย จะเอายังไงล่ะ เอายากครับผม หลังนี้เอายากมากเลยดูแล้ว โอ้หัวหนามอุ้มเลยครับ หัวหนามใหญ่ๆ ผมจะถ่ายตรงไหนให้ ดูได้ครับผม อะไรติด ตรงนี้ครับเห็นชัด น้ำอุ้มๆเลย โอ้อยู่กิ่งใหญ่มากเลย จะเข้าไปทางไหนได้ เข้าทางนี้ได้ไหม โอ้ย นี่ครับผมอยู่ใต้รังแหละ แต่ว่า เนี่ยไม่เห็น รังสักครู่ครับผม เดี๋ยวจุด ควนกันครับผม วันนี้ผมใช้กาบมะพร้าวครับ จุดควนกันเลย พอมาครับผม นี่ครับผมรังมันครับผม โอ้ใหญ่มากเลยครับ หัวหน้ามก็ใหญ่ครับ แต่ว่ามันติด โคนตรงไหนผมไม่รู้นี่โคนยัง โคนหน่อยครับแต่ว่ามันทำหัวหน้าไปยังไงดู หัวหน้าปิดตาอย่างดีเลยครับผม เดี๋ยวขออย่าตัดครับผม หรือมาไอ้นั่นมา ตัดยากครับผม กลัวตกครับเอาสักครู่ครับ
โอมเราก็เคยเพียง
<laughs> นี่ครับผมน้ำโอ้ สุดๆครับปิดตาด้วย น้ำไหลโจกเลยอ่ะพอเขย่า เอาเย้าแม่ โอ้ย นี่ ไม่มีบอลจ้าเราฟังนะ โชว์คักๆดูโชว์ ด
เสียงี
ไปครับผม
เสียง
เดี๋ยว สองลังนี่โอ้ได้หลายเลยเดี๋ยวแม่นี่
ส่งเสียงท้าละ
น้ำ ตกแล้วตกแล้วไปครับผม โอ้เห็ดสองลังได้การเลยครับผมมีแต่ลังโอะโอะเลย ช่วงนี้พึ่งอยู่ตามครับผม เริ่มเข้าฤดูมิ้มแล้ว ได้เวลาหากันแล้วเด็กครับผม ที่นี่ครับผมที่ผมเอานี่ ต้นนี้แหละครับผม นี่ สามลัง ต้นตะโกครับ ต้นนี้ก็เคยอยู่นะ ต้นนี้ก็เคยอยู่ครับผม เพื่อจะเห็นจากลัง <laughs> เพื่อจะฟุกครับ
ว่าอะไร
ไม่เห็นนะครับผม นี่ต้นมะนาวพุ่มๆอย่างนี้นาอยู่ สามลังอะไรสองลังกับลังตัวนี้ อีกลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ ไปหรือยังล่างหรือยังโอ้แต่ว่าหลายเดือนแล้ว โอ้ล่างแล้วครับผมเนี่ย ผมมองเห็นเลย รังใหญ่อยู่ครับรังนี้ ตอนผมคืนยัง น้อยอยู่เลยครับผม เดี๋ยวไปดูกันชัดๆหัวน้ำ รังก็พอกินครับผม รังพอได้กินเลย ถือว่าไม่ขี้เหร่ได้รัง คิดว่าจะล่างแบบ ไม่มีตัวหนอนนี่มีครับผม เพื่อจะเอามาลาบครับ ติดตามชมนะครับผม
ไอ้เบิร์ดมันเตะเขาดีนะมันแคะกินมันนั่นกิน
นี่ครับผม
เดี๋ยวจะลมใหม่แล้วนี่แหละ
โอ้
ลมไปไหนหรอ
น้ำสวยรังสวยรังนี่
ยอมเตะยอมนั่น
รังใหญ่เลยครับผมใหญ่มากเลย
ฝนตก
หัวน้ำก็
ก็ยาก
ใช้ได้เลยแล้วนี่ นี่แหวงไปหน่อยหนึ่งครับผมรอยผมตัด มัน กิ่งไอ้คอนมันอยู่ทางในครับผมผมแหวกในน้ำ จากเลย ติดมือผมสาดเลย วันนี้ก็
ยอมเขา
ปิดตาหมดเลยครับผม
หามอย่าง